สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาด Garden นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำความรู้จักกับสมุนไพรชนิดหนึ่งก็คือหญ้าไผ่น้ำนั่นเอง หญ้าไผ่น้ำเนี่ยมีถิ่นกำเนิดในมณฑลกวงสีมณฑลฟางตุ้งมณฑลฮกเกี้ยน ในประเทศจีน มีผู้นำไปปลูกที่สิงคโปร์ก็เพื่อเป็นยาสมุนไพรที่สามารถขับพิษที่ตกค้างจากไตออกจากทางปัสสาวะทำให้ไตคืนสู่สภาพปกติหญ้าไผ่น้ำเนี่ยมีลักษณะเป็นใบเรียวกลม ด้านบนของใบก็จะเป็นสีเขียว ด้านหลังของใบก็จะเป็นสีบานเย็น มีก้านเป็นข้อๆเลื้อยไปตามพื้นดิน ก้านจะมีขนอ่อนนิดๆ ควรปลูกไว้ในกระถางปากกว้าง หรือปลูกในดินก็ได้นะคะ ก็ชอบความชุ่มชื้นแดดอ่อนแต่ไม่ชอบน้ำขัง ก็หน้าฝนก็เจริญเติบโตเร็วขยายพันธุ์ด้วยการปักชำลงไปในดินประมาณสองอาทิตย์ก็มีรากออกมาตามข้อ จึงเป็นการขยายพันธุ์ได้ง่ายจริงๆเลยค่ะ สรรพคุณนะคะ ทั้ง ทั้งต้นเนี่ยตักต้มเป็นยาขับพิษร้อนในบรรเทาอาการบวม รักษาต่อมน้ำเหลือง เอ่อ ลำคออักเสบ ท้องเดิน ภายนอกนะคะก็ตำให้ละเอียดพอกถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อย พอกฝีได้ดีมาก ก็สามารถขับพิษที่ตกค้างในไตออกทางปัสสาวะทำให้ไตคืนสู่สภาพปกติ นอกจากกินแก้ร้อนในแล้ว แล้วก็ยังสามารถลดอาการอักเสบทางเดินปัสสาวะ แก้งูพิษกัด บำบัดอาการต่อมลูกหมากโต แต่ข้อควรระวังนะคะ หญ้าไผ่น้ำเนี่ยมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ ลดอาการอักเสบทางเดินปัสสาวะ เมื่อขับปัสสาวะได้บางรายอาการบวมก็จะลดลง แต่ไม่เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นไตเรื้อรัง เนื่องจากการทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักขึ้น ไตที่เสื่อมอยู่แล้วก็จะไม่ไหว แล้วก็จะเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพที่นำมาฝากกันนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ